สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกาบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าลือลั่นสนั่นเมืองเพิ่นเอาแนวทางของอัน แอดมอนกับแนวทางของแอดนูนามมาจับมัดโฮมกันเนาะพี่น้องมาล่างตรงๆเลย11ว่าสั่นแถม53ข้างเทิงพร้อมเนาะจ้าว่าสั่นงวดนี้มาตามต่อล่างตรงๆ39 30 31 79 70 71 99 90 และ91ลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะที่ยายไพรสีเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นจะเห็นงวดแรกคือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นเอามาจับมัดเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของอันแอดก่อนเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าบน138 438 190 990 2ตัวบนอยู่ที่90 07 57 37 38และ35อันนี้เป็นแนวทางล่าง75 15 50 31และ71ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับทุกหลัก บนล่างเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะดับสนิทบนดับสนิทล่างว่าสั่นพี่น้อง แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเด่นล่างหาว่าสั่นมีแค่35 75และ95เท่านั้นว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางนำเด้อเด้อจ้าพี่น้องจ้ามักอาจารย์ท่านใดกะจังจวดจาดเด้อจ้าเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนของแอตตาพาโชคเนาะค่ะเนาะแอตตาพาโชคให้เด่นบนมากงวดที่แล้ว0กับ1ว่าสั่นไป10ล่างว่าสั่นพี่น้องงวดนี้แล้วบอกว่า ไป10ล่างว่าสั่นงวดนี้4กับ5สิมาบ่น้อบนว่าสั่นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวัดป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขอาจารย์วัดป่าว่าสั่นพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า 41 และ 15 ว่าสั่นเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า 74 71 75 41 15 และ 45 เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางเลขวัดป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขอาจารย์วัดป่าว่าสั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนแอดยกพุทธเนาะพี่น้องเนาะคู่โต๊ดบนนั่นล่ะ3ตัวเทิงเนาะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะ3ตัวบนเพิ่นบอกว่า416 417 816 817และ2ตัวก็แค่16กับ17เท่านั้นแนวทางของแอดยกพุทธเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของแอดนั่นว่าสั่นพี่น้องแนวทางเด่นบนแอดนันงวดที่แล้วมา53งวดที่แล้วให้แค่3คู่เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า62 69 68 02 09และ08เข้าสู่งวดได้พี่น้องลองเบิ่งค่ะแนวทางของแอดนั่น แต้มร่วมบน เพิ่นเน้น8เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเน้น เพิ่นคือขีดเส้นไว้6 9แล้วพี่น้องเพื่อว่าเพิ่นเน้นเต็มร่วมบน อันนี้คือแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับกินล่าง7บ่มาล่างว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดโซยุดับล่างเนาะค่ะเนาะ
มาล็อกสั้นครับเขายังลองได้นะครับ เล่นบอลสั้นครับลูกนี้ต้องยอมนะครับทางด้านของ โยชิมิคุยนะครับที่เล่นบอลสั้นหน้า
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับกินบนค่ะคันลงให้เบิ่งแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง8บ่มาว่าสั่น80ถึง89อันนี้คือแนวทางรับกินบนแอสโซยูเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อ่ะมาแล้ว2ตัวเน้นบนแนวทางของแอดเคอีเนาะค่ะบนเน้นๆเพิ่นบอกว่า เน้นอยู่ที่30และ37ตัวรองคือ20และ27ฟันมาให้เน้นๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับชุดเน้นชุดวัดใจแนวทางของแอดเคอีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนะจะเป็นแนวทางของแอดวิรัตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาจ้ามาเบิ่ง2ตัวล่างว่าสั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเข้า11เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า06 07 08 26 27 28 56 57และ58เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทาง2ตัวล่างแอดวิรัตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขโยงโยงพี่น้องมากกว่าสั่นพี่น้องจ้างวดที่แล้วเข้า53เนาะจ้างวดนี้เน้นอยู่ที่60 61 20และ21แนวทางเทิง3ตัวบนมีอยู่8ชุดพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ เลขโยงโยงเนาะพี่น้อง
อัชราพร
มึงเขาไล่มาจะทันละพ่อนเหลือ2แต้ม
โอกาสแล้ว
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันแวะมาบอกว่าบนต้องมีเลข1กับ7ว่าซั่นจากแนวทางเพชรบูรณ์เนาะจ้ะเลขวิ่งเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ1กับ7ต้องมีแน่นอนว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเนาะพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายบนเด่น3สำนัก ปีนี้ยังบ่หลุดว่าซั่นพี่น้องเด่นบนอยู่ที่6และ7เน้น6เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยจ้ะยายไพบริการให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้น6เนาะค่ะพี่น้อง6บนเนาะค่ะ งวดนี้คนเน้น6บนมาหลายพี่น้อง60บ่ค่ะ
ที่มาบุญแก้วกิติสุทัตตาโค้ชอยู่แล้วก็
เพิ่นถามยายไพศรีว่าแนวทางเลขวิ่งแอดปูตัวเดียวมายังมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะมา0เนาะจ้ะงวดที่แล้วให้5งวดนี้ให้0เนาะค่ะเนาะ
พรครับลงมาขู่หน่อยครับ
ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดมาลีเนาะค่ะเนาะแอดมาลีเด่นบน2 4 9มาโตวสันสำหรับแนวทางเด่นบนแอดมาลีเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน
ครับทางด้านของจรัส
แอดพี่ว่าสันงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ลงว่าสันคนเลยถามหาหลายว่าสันมาเบิ่งค่ะงวดนี้มีแค่นี้70กับ80เท่านั้นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างแนวทางของแอดพี่เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ลงว่าซั่นพี่น้องคนถามหาหลายหลายว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนเจ้าจ๋อเนาะค่ะเนาะ10หน่วยบนเจ้าจ๋อให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วบ่มาพี่น้องหลุดว่าซั่นงวดนี้1กับ2ตัวใดจะมา10หน่วยบนเจ้าจ๋อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอด หนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะเด่นล่างอยู่ที่1881วิ่งล่าง1และ8ว่าสั่นพิจารณาได้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เม็ดเดียวเน้นๆของแอดไทยลีลาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า37เน้นๆว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าแนวทางของ เติ้นพารวยว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าเติ้นพารวยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า807 8 72ว่าสั่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้น807เนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวเทิงของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า5 4 7 4 7 7 4เด่น4ว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะทุกคนเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาครบบนว่าสั่นทุกคนแนวทางมาครบบนของแอดวิลลัสเนาะค่ะทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่า4 5 8 1 3เหมือนกันงวดที่แล้วก็เข้า4 5 8 453เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ก็4518เหมือนเดิมเนาะค่ะทุกคนเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวบนแอดวิรัตเนาะค่ะไม่ใช่แอดอาจารย์ธนศักดิ์ อาจารย์ธนศักดิ์บอกว่าเอาแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้อง เพื่อนเด่น2ตัวเน้นอยู่ที่ 72 74 02 และ 04 เท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้ชุดเต็มแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดเน้นบนเพิ่นบานพี่น้อง เน้นๆมี 02 04 31 33 37 72 73 และ 74 อันนี้คือแนวทางเน้นบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางเน้นล่าง 37 61 65 67 91 93 94 95 97 21 25 27 55 และ 57 แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ SS ว่าสั้นพี่น้องสรุปพิเศษบน 147 347 547 เม็ดเดียว 7 บนว่าสั้นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างสรุปเน้นๆ 2 ตัวล่างแนวทางของแอดรัชนกเนาะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าชุดเต็มอยู่ที่ 91 95 92 และ 52 เน้นเน้น91 ก็ 92 เด่นล่าง 9 และ 2 นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดรัชนกค่ะพี่น้องสงสัยเลขดับยายไพ่จะเอาบอยู่ละพี่น้องคะงวดนี้เนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เขามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขๆทุกคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า